กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าล่ะครับชาลีพี่น้องเอ้ยสิพาสุผู้สุคนในเรื่องบอลที่น่าสนใจเด้อพี่น้อง อ้ายมื้อนี้ก็อารมณ์ดีแปลกๆอีกแล้วพี่น้องให้ไป3คู่เข้าอีก3คู่แล้วพี่น้องโอ้ยมันสิบ่รวยได้จั่งใดเลยพี่น้องเอ้ยคันตามชาลีมานี่แหม สำหรับมื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายครับหลังจากเข้าไปเมื่อคืน3คู่เน้นๆแล้วมื้อนี้ก็จัดมาฝากอีก3คู่เน้นๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เพื่อบ่ให้เสียเวลาเนี่ยเฮาไปเริ่มคู่แรกก่อนเลยพี่น้องสำหรับคู่แรกสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเป็นบอลพรีเมียร์ลีกพี่น้องเตะ 6:30 บ้านเฮาเด้อพี่น้องเป็นเชลซีเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเชลซีอยู่อันดับ10ตอนนี้ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนี่อยู่อันดับ14เด้อพี่น้อง สำหรับราคาเด้อพี่น้องคู่นี้เปิดมาเป็นเชลซีเจ้าบ้านไว้ต่อเครื่องควบลูกเด้อพี่น้อง เฮาไปเบิ่งรายละเอียดกันต่อเลยพี่น้อง สำหรับสถิติการเจอกัน8นัดหลังสุดของ2ทีมนี้เด้อพี่น้องเป็นเชลซีนี่ชนะไปได้4แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนี่ชนะไป2เสมอกันไป2เกมพี่น้องสำหรับเชลซีเด้อพี่น้อง5นัดหลังสุดนี่ชนะไปได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเกม1พี่น้อง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนี่5นัดหลังสุดนี่ชนะไปได้1แล้วก็แพ้ไป3เสมอ1เลยพี่น้อง สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยพี่น้องคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดนี่โตเจ็บนี่หลายแห้งครับหลายกว่าเชลซีนะเพราะเชลซีโตเจ็บที่เป็นโตหลักนี่เจ็บแค่3โตเองพี่น้องเพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่แรกนี่โดยที่นัดล่าสุดที่เชลซีมันเพิ่งไปเสมอในบ้านมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในบ้านนี่มันน่าสิอารมณ์มันน่าสิมากคือเก่าล่ะพี่น้องเกมนี้เลือกบ่ยากเลยครับเชลซีกินเต็มแท้มื้อนี้ สำหรับคู่ที่2นะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาไล่ตามเวลาบ้านเฮาเนาะเตะตอน 3:15 นครับผม เป็นศึกเอลกลาซิโกครับผมลาลิกาสเปนเด้อเจ้าบ้านนี่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดครับผม บาร์ซ่าตอนนี้นี่อยู่อันดับ3ครับตอนนี้มาดริดนี่อยู่อันดับ2นะพี่น้อง สำหรับคู่นี้นะครับผมราคาเปิดมาให้แรกนี่เป็นเจ้าบ้านครับผมบาร์ซ่าต่อปอพี่น้อง0/0.5แต่ว่าราคามันไหลมากลายเป็นเสมอครับตอนนี้0เลยราคา สำหรับสถิติการเจอกัน10นัดหลังสุดของ2คู่นี้นะพี่น้องเป็นทั้งบาร์ซ่านี่ชนะไปได้6เทื่อแล้วก็เป็นมาดริดนี่ชนะไปได้3แล้วก็เสมอกันไปเกมเดียวพี่น้องสถิติ10นัดหลังสุดของบาร์ซ่าได้พี่น้องชนะไปได้8แล้วก็เสมอไป2ถือว่าดูดีแห้งครับบ่แพ้ไผเลยส่วนเกมในบ้าน10นัดหลังสุดนี่ก็ดีคือกันครับผมชนะไป9แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวแพ้เรอัลโซเซียดาดนะครับผม สำหรับมาดริดนี่ก็ถือว่าดูดีแห้งคือกันครับผม10นัดหลังสุดนี่ชนะไปได้8เสมอ1แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวส่วนเกมเยือนนี่ก็ถือว่าดูดีคือกันครับผมชนะไป7เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2สำหรับ2คู่นี้นะครับผมส่วนตัวนี่ผมมองไปทางเจ้าบ้านบาร์ซ่านี่ดูดีกว่าครับผม เพราะโดยนัดล่าสุดที่มันไปชนะมานี่มันโรเตชั่นยับเลยแม่พี่น้อง มันยิงได้มันยิงเข้าได้ไปนำเข้าไป 2-0 แล้วถือเขายิง 2-1 แม่งโรเตชั่นเลยแม่เปลี่ยนโตออก ก็คือแบบเตรียมความพร้อมมาเจอกับมาดริดโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะสถิติในบ้านของบาร์ซ่าฤดูกาลนี้ครับแข่งมาหานัดในบ้านชนะหานัดพร้อม ผมคิดว่ายังกีฬากับเสมอได้ครับผมบาร์ซ่ามือนี้เพราะฉะนั้นคู่ที่2ของมือนี้ผมเลือกเป็นบาร์ซ่าได้พี่น้อง สำหรับคู่สุดท้ายมือที่ชาลี่เอามาฝากนะครับผมพี่น้อง เป็นบอลพรีเมียร์ลีกครับผมเตะตอน5 ทุ่มครึ่งครับเจ้าบ้านวูฟครับผมเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลครับผมวูฟอันดับ12ส่วนนิวคาสเซิลนี่อันดับ6ด้วยพี่น้อง สำหรับราคาเด้อพี่น้องเปิดมาเนี่ยเป็นทางทีมเยือนครับผมนิวคาสเซิล ต่อเครื่องควบลูกนะครับผม 0.5/1 เลยพี่น้อง สำหรับสถิติการเจอกัน 10 นัดหลังสุดเด้อพี่น้องเป็นทั้งวูฟนี่ชนะไปได้2แล้วก็นิวคาสเซิลชนะไป2หนักไปทางเสมอพี่น้องเสมอกันไป6เทื่อเลยพี่น้อง ส่วนนี้เป็นสถิติ 10 นัดหลังสุดของวูฟเด้อพี่น้องชนะไปได้4เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป4ส่วนเกมในบ้านถือว่าค่อนข้างจะดูดีเลยครับชนะไป5เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2พี่น้อง ส่วนนิวคาสเซิล10 นัดหลังสุดนี่ชนะไปได้6เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2ครับ ส่วนเกมเยือนนี่ก็ถือว่ากลางๆพี่น้องชนะไป4เสมอ4แล้วก็แพ้ไป2สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้เด้อพี่น้อง ให้เบิ่งทางนิวคาสเซิลครับผมโตเจ็บนี่มีหลายแห่งตอนนี้และนัดล่าสุดก็เป็นกองหน้าตัวเป้าตัวหลักอย่าง อิซักเด้ออเล็กซานเดอร์อิซักก็เจ็บไปอีกพี่น้องเปลี่ยนโตตั้งแต่20 นาทีแรกพุ่นส่วนทั้งวูฟนี่บ่มีโตเจ็บบ่มีอีหยังเลยพี่น้องพร้อมทุกโต เพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับคู่นี้เนี่ยโดยความที่ราคาเปิดมาเป็นนิวคาสเซิลต่ออยู่เคิงควบลูกนี่ส่วนตัวผมคิดว่ามันหลายเกินไปครับดีบ่ดีนี่วูฟอาจจะชนะได้ด้วยซ้ำในมือนี่ ผมคิดว่ามันน่าจะยันเสมอได้แหละพี่น้องเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคู่สุดท้ายผมเลือกเป็นวูฟด้วยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีของดีมาฝากกัน3คู่เน้นๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดตามให้ติดตามให้กันเด้อให้เขามี3คู่เน้นๆมา2มื้อเลยพี่น้อง ขอบคุณครับ